สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer 3 Tiberium Wars กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากที่หายไปค่อนข้างนานเลยนะสำหรับเกมนี้นะเกมภาคนี้นะซึ่งวันนี้นะฮะเราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่าTournament Tower นะฮะซึ่งเราอยู่กับคุณ EAOU นะฮะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะฮะเล่นเป็น scrin สีม่วงนะครับอยู่ฝั่งซ้ายบนนะส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับ nod สีส้มนะคุณมิสเตอร์ MC นะ นะครับแต่จริงๆสีส้มนี้เป็นสีประจำของกองทัพ gdi นะฮะในเกมภาค 3 นี้นะฮะ ถ้าภาค 1 ภาค 2 นี้เป็นสีเหลืองนะสีเหลืองสีทองอะไรอย่างงี้นะโทนเหลืองๆนั่นแหละ เอ๊ะแต่ว่าภาคแรกเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้คำว่าสีเหลืองปะเขาใช้ yellow ปะ รู้แต่ว่าภาค 2 ภาค Tiberian Sun เนี่ยเขาจะใช้คำว่า gold นะ แต่ที่แน่นะครับตอนนี้ฝั่งสีม่วงส่ง Buster มาแล้วก็แตกนะฮะเรียบร้อยครับ unit ทหารช่างเข้ายึดแท่นขุดเจาะ Tiberium ไปได้แล้วเรียบร้อยแล้วบนนี้ล่ะฝั่งสีม่วงก็ยึดไปแล้วเช่นกันนะฮะ ปกตินะฮะ ของ map นี้นะครับถ้าเป็นฝั่ง เขาเรียกว่าอะไรนะถ้า spawn อยู่ฝั่งขวาเนี่ยเขาก็จะมายึดแท่นด้านล่างนี้นะถ้า spawn อยู่ฝั่งซ้ายก็จะยึดแท่นด้านบนนี้นะเพราะว่าด้านบน มันอยู่ใกล้กับฝั่งซ้ายมากกว่าในขณะที่ฝั่ง แท่นด้านล่างนี้ก็จะอยู่ใกล้กับฝั่งขวามากกว่านะอย่างที่เห็นกันไปนะแล้วตรงนี้อะไรประจำ อยู่ในนี้ศูนย์ส่งกำลังบำรุง gdi นะข้างในมี Buster อยู่ฝูงหนึ่งนะ แล้วตอนนี้ฝั่งสีส้มนี้ส่งรถถังสกอร์เปียนมาแล้วนะครับจังหวะนี้มีรถถังค้นหาเข้ามาโจมตีนะมาสกัดนะครับ สกอร์เปียนต้องถอยออกก่อนนะจังหวะนี้ถ้าไม่ถอยนี่ก็พังแน่นอนฮะ แต่ว่าตัวเก็บแร่นี่ก็โดนไปหลายลูกอยู่เลยนะ โอเคโดน damage เอ๊ะทำไม damage เข้าน้อยจัง แต่ยังไงก็ตามนะตอนนี้ฝั่งสีส้มถอยหลังกลับบ้านฮะ นี่คือข้อดีอย่างหนึ่งของเกมภาค 3 นะมันจะมี tactic การใช้คำสั่งให้ถอยหลังนะรู้สึกว่าจะอยู่ไหนว่า เคลื่อนที่นี่ไงเคลื่อนที่ถอยกลับนะฮะ ยานพาหนะที่เลือกจะเคลื่อนที่ถอยหลังไปยังตำแหน่งเป้าหมายใช้เพื่อ ให้ unit ที่มีเกราะด้านหน้า หนากว่าหันหน้าหาศัตรูตลอดเวลาในขณะถอยกลับ นั่นแหละ ก็คือหันหน้าใส่ศัตรูแล้วก็ เคลื่อนที่ถอยหลังนั่นแหละ <laughs> พูดให้เข้าใจง่ายๆนะฮะ แล้วตอนนี้ว่ายังไงครับหน่วยทหารราบเข้ามายิงตัวเก็บแร่นะแล้วจังหวะนี้ก็ มีเสียงมอไซค์วิ่งผ่านหน้าบ้านด้วยนะ ถ้าเสียงเข้าไมค์ก็ขออภัยนะครับผมอย่างดังเลยนะเมื่อกี้ แต่ว่าเมื่อกี้นี่ฝั่งสีส้มส่งทหารเข้ามาสเกลนะฮะ มายิงตัวเก็บแร่ของฝั่งสีม่วงไปนะแล้วก็โดนรถถังซีเกอร์นะรถถัง <coughs> รถถังค้นหายิงตายไปนะฮะ แต่ที่แน่ๆต่อให้ไม่ยิงเนี่ยยังไงก็ตายอยู่แล้วนะเพราะว่าทหารฝั่งมนุษย์นี่ไม่สามารถยืนอยู่บนกองแร่ได้นะ ไม่งั้นเลือดจะลดนะฮะแล้วตรงนี้ยังไงเนี่ยคริสตัล tiberium สีเขียวโอ้โหเลือดเหลืองแล้วนะ <laughs> ฝั่งสีม่วงนะครับเล่นรถถังบดขยี้แล้วนะฮะ แล้วก็มีการสร้างหน่วยจู่โจม Shock Trooper ออกมาแล้วด้วยนะฮะ แล้วตรงนี้ว่าไงครับ Disintegrator นะหรือที่ภาษาไทยใช้คำว่าโดรนไล่ล่านั่นเองนะ อยู่ในต่อต้านยานเกราะของฝั่ง scrin นะแล้วก็มีการสร้าง Warp Sphere ขึ้นมาอีกหนึ่งแห่งนะฮะ ตรงนี้ก็มีอยู่แล้วนะทีหนึ่งนะฮะโอ้โหเราสร้างตรงนี้นี่มันหลุมมันยุบนะเนี่ย แล้วฝั่งสีส้มว่ายังไงครับตอนนี้มี Scorpion โอเคแล้วก็มีอวตารออกมาแล้วด้วยนะฮะ เพราะว่าเขาสร้างสถานีวิจัยเทคโนโลยีแล้วนะก็เลยสามารถสร้างอวตารได้นะ ในขณะเดียวกันจังหวะนี้ฝั่งสีม่วงก็ โถมกองกำลังเข้ามาแล้วนะแล้วจังหวะนี้ฝั่งสีส้มวางป้อมปราการแห่งแสงนะฮะ Obelisk of Light นะครับผมขึ้นมาเพื่อป้องกันบ้านตัวเองนะจังหวะนี้มีการเรียกเครื่องบินทิ้งกับระเบิดด้วยนะฝั่งสีม่วงเข้ามาก็เหยียบระเบิดตุ้มตามไปนะ เรียบร้อยเอาป้อมปราการแห่งแสงหายไปแล้วนะ จังหวะนี้ผมว่าอวตารไม่น่ารอดนะเฮ้ยแต่ว่าเท่าที่ดูแล้วฝั่งสีม่วงในกองทัพ เยอะอยู่นะได้เปรียบทางด้านจำนวนนะในขณะที่ฝั่งสีส้มนี่คือเสียเปรียบนะฮะ สุดๆเลยโอ้โหอวตารไล่เหยียบเลยนะแต่ว่าถ้าเหยียบตัวโดรนไล่ล่าเนี่ย ยานพาหนะที่เหยียบเนี่ยก็จะได้รับ damage ด้วยนะเพราะมันจะทำหน้าที่เป็นระเบิดพลีชีพนะฮะ จังหวะนี้ว่าไงครับฝั่งสีส้มไม่ยอมแพ้นะครับสร้างป้อมปืนขึ้นมาแต่เป็นป้อมปืนต่อต้านทหารราบนะครับผม แต่อย่างน้อยก็พอให้ฝั่งสีม่วงถอยกลับไปได้นะฮะ ตรงนี้ว่ายังไง สีส้ม ต้องสร้างฐานใหม่ไหมฮะ ในขณะเดียวกันนะครับผม ตรงนี้โอ้โหรถถังบดขยี้อย่างเยอะเลยนะ รถถังขนาดกลางได้ผลดีกับยานพาหนะและสิ่งปลูกสร้างนะฮะ เอาไว้ยิงยานเกราะเอาไว้ยิงสิ่งปลูกสร้างนั่นแหละนะครับเทียบเท่าตัวรถถัง Scorpion ของฝั่ง Nod หรือว่ารถถัง Predator ของฝั่ง gdi นั่นเองนะ ตรงนี้ประตูมิติสร้างอะไรครับโอเคโดรนไล่ล่า Disintegrator นี่เป็น unit ที่ดีมากเลยนะถ้าคุณเล่นเป็นฝั่ง scrin นี่คุณต้อง สร้างออกมานะ คือยังไงก็ต้องสร้างนะคือที่แน่ๆเนี่ยคือ เป้าประสงค์หลักไม่ใช่การส่งมันไปโจมตีโดยตรงนะแต่ว่าส่งไปให้มันโดนเหยียบนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะรถถังที่มาเหยียบหรือว่าอะไรก็ตามที่มาเหยียบมันเนี่ยก็จะ ได้รับ damage นะฮะตรงนี้รถเก็บแร่บึ้มไปอีกคันนึงนะจังหวะนี้ฝั่งสีส้มโอ้สร้างป้อมปราการแห่งแสงรอไว้เลยนะจังหวะนี้ก็วางลงมาเลยนะมีพื้นดินด้วยนะเนี่ยข้างล่างนี้แต่ที่แน่ๆนะครับตอนนี้ฝั่งสีม่วง มาอย่างอลังการเลยนะครับโอ้โหรถถังบดขยี้ลำแสงสีเขียวนะครับได้จากการดูดแร่เข้ามานะเพิ่ม damage นะฮะ ยิงแป๊บเดียวแตกเลยนะหุ่นอวตารเมื่อกี้แล้วตรงนี้ไงครับเครื่องบิน Vertigo ลงมาทิ้ง bomb ใส่นะฮะแตกไหมไม่แตกสักคันนะฮะจังหวะนี้ โอ้โห เนี่ยฝั่งสีส้มจะเล่นยังไงนะครับ อาจจะต้อง GG นะดูทรงแล้ว โอเค เครื่องบินอยู่ตรงนี้นะ หอบังคับการบินมาอยู่จุดนี้นี่เองฮะ ผมว่าไม่ไหวอ่ะ ฝั่งสีส้มอ่ะ เรียบร้อยครับ GG ฮะ ยังไงก็ต้องยอมแพ้อยู่ดีนะฮะ คือสร้างอะไรขึ้นมาจังหวะนี้นี่ก็คือ ตายหมดอยู่ดีนะ โอ้โห แล้ว โดรนไล่ล่าเข้ามามายิงฮับนะครับ เรียบร้อยครับผม ยังไม่แตกเลยนะฮะ แต่ว่าฝั่งสีส้มกดยอมแพ้ไปแล้วนะฮะ เรียบร้อยนะฮะ โอ้โห ภายในเวลา 6 นาที 20 วิโดยประมาณนะฮะ จำนวน unit ก็อย่างนี้เลยนะครับ สิ่งปลูกสร้าง โอ้ ฝั่งสีส้มรู้สึกว่าสิ่งปลูกสร้างนี่จะเยอะไปหน่อยนะ ทรัพยากรฝั่งสีม่วงนำนะครับ โอเค สถิติไหนมาดูซิฝั่งสีม่วง unit โปรดนะ คือโดรนไล่ล่านะฮะ หรือที่ผมจะชอบเรียกว่า Disintegrator นั่นเองนะ ส่วนฝั่งสีส้มคุณมิสเตอร์ MC นะ ก็เป็นรถขุดแร่นะฮะ เอ๊ะ สร้างรถขุดแร่ออกมาถึงขนาดได้เป็น unit โปรดเลยนะฮะ สร้างเยอะเกินไปนะ ฝั่งสีส้มนี่เน้นไปที่การพัฒนาเทคโนโลยีแล้วก็การขยายฐานมากเกินไปนะผมว่านะ มันก็เลยทำให้ชัยชนะได้ตกเป็นของคุณ EAOU ฝั่งสีม่วงนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ